พี่น้อง ไปแล้ว ไปบ้านลูกบ้านเต้ากันมานี่ ไปถ่ายอยู่รถแล้วเด้ แต่วันนี้ไปบ้านน้องแบมนะครับ บ้านน้องแบมพุ่นรถตู้เขาถ่าแล้วครับ รถตู้รอแล้วนะ มื้ออื่นนี่บ่แน่ปออาจจะได้ลาเด้อครับ เพราะว่าปอบ่มีเสียงเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวครับ เหมือนจะไข้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วปอกินยารัดไว้ซื่อๆ มื้อนี้ปอก็บ่ได้ขึ้นฉากสองฉาก เพราะ เพราะหยัง เพราะว่าปอบ่มีเสียงเต้ยแล้วก็บ่มีแรงขึ้น ปอนอนแล้วปอก็มาขึ้นเต้ยลา บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อบ่เคยขาดงานบ่เคยแบบบกพร่องต่อหน้าที่แบบนี้เลย ถ้าร่างกายตัวเองบ่ไหวน่ะบ่อยากฝืนครับ เสื้อสวยนะ เห็นไหมเขาใส่ทั้งวงเลยวันเนี้ย เสื้อลายดอกฉันเขาใส่ทั้งวงเลย แล้วนี่ไงวันวันที่วันที่เท่าไหร่เราเล่นน้ำเราต้องใส่เป็นเราเป็นทีมอย่างนี้ไงหาอะไรนะ ใส่คริสต์มาสเหรอ
วันที่
ก็วันไหนเราเล่นน้ำไงเราก็นัดกันใส่แบบเสื้อเป็นทีมสวยๆไง เออ บ่ได้หยุดจ้ะแม่หยุดกันเองจ้ะหยุดยามมื้อเว็น
หยุดยามมื้อเว้น
หยุดแค่บ่พักผ่อนคือไปเล่นน้ำ ตกแลงมาตายแฟนคลับด่าบัดนี้ ฮะ
อุ๊ย หนูเบื่อแล้วผู้บ่าวศรีสะเกษ
อุ๊ยแล้วแต่เด้อ
เบิ่งหน้าเจ้าของเลย
อ่ะ อุ๊ยเขาถือเขาขึ้นรถรอแล้วนี่ มาจ้าอีหลาคำแพง ต่อไปนี้เดินทางบ้าน พี่แบมนะครับ อุ๊ยหน้าสวยจังเลยอ่ะ วันนี้ไม่ลบหน้าหรอมานะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำบ้านพี่
อ๋อ
มันหัวตาแตงไม่ว่างั้นสิไป
จะพา
อ๋อ
ฉากหกนี่
อ๋อเพิ่งแต่งใหม่อีกตินี่ หน้ามันเหลี่ยมนี่แท้กลิตเตอร์อยู่ตานั่น
พี่นะแต่งให้
เลื่อมไปบอก
ถ้าลากออกก็จะบอกว่าเอ็งก็อย่าเอามาไล่ขึ้นนะครับผม
ใครแต่งให้
แต่งเอง
คูก้า
ไม่
จ้าเหรอ ตัวเองก็แต่งสวยอยู่นะ
เออ
ก็สวยอยู่นะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันมุกปักไปไป
ทิฟฟานี่เหรอไง
เออ
เอาพี่แบมมาแม่ ครบแล้วค่ะ ไม่ไม่ไม่น้องเอิญก็ไปกับพี่จังไง
น้องเอิญกลับกับแม่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอากันเหรอบอ เอาไปไป
พ่อไปหาหมอ
โอเคโอเคเขากับ เออเขากับสิไปหาหมอกัน
อะไรนะ
นี่นั่งกับพี่นั่นนะบอกทางนี่นี่นี่สามล้อดีได้แม่
นั่งหน้าตรงไหน
เอาให้เอาบอกไปก่อนแม่
เฮ็ดจะไดค่ะ
เหงือกไป
จมดากทั้งดากทั้งดาก
ไปขึ้นเลยค่ะคุณหญิงค่ะ
อืมอย่าเพิ่ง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 
คุณหญิงแบมค่ะนะจ้าจะบอกให้ณศรีสะเกษ ชวนแม่ปีไปด้วยแม่ปีบอกว่าลูกลูกเพิ่นมานำเพิ่นก็เลยแบบว่าสะดวก ไหนของเดียนค่ะ
สรุปแม่ปีไม่ไปใช่ไหมอ่ะ
ไม่อยากให้ไปไปด้วยอยู่แก่แกนี่วันหลังก็ได้ อีกหลายวันอยู่
ลูกสาวแกมาด้วย
แต่แกเริ่มไม่ได้สะดวก
ใช่นะ
สะดวก อุ้ยเป็นรู้สึกเป็นเกียรติกับวงตระกูลมากเลยนะเนี่ย
ได้ละแวนหนู
นั่นแหละ
ส่อง
หอบเศร้าหอบแรงเทล่ะพี่เปา
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีกระจกก็ส่องอ่าโล่ YouTube พี่ได้นะ มันก็เป็นกระจกได้ใช่
อุ้ยหนูละเสื้อว่าสันตัวหนูกับบ่บอกหนูเนี่ยจะคำ
ฮะ
ผมเห็นว่ามันใสผมก็เลยส่อง
คิดไปได้แต่นี่ยังผิดอีกเนาะวะ
กระจก อย่าส่องขึ้นข้างบนนะ เดี๋ยวมันจะตื่นตัวเอง
บอกหนูเนี่ยจะคำก็ได้ดอก
เออเออ
แค่อันราดนมให้พี่กินได้อันเนี่ยขนมปังแซนด์วิชสองอัน
อ๋อนึกว่าโล่เงินลาดนมดีเบต
เพิ่งรู้เดี๋ยวตั้งรัก
สองอัน
นึกว่าโล่เงินลาดนม
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านน้องแบมนะคะ ชวนใครมาก็ไม่มาเห็นไหมบอกว่างเขาไม่อยากมากับเราไง
อันนี้ก็ออกได้ไหม
มีแวนบ่
อะไร
มีแวน
นี่ออกได้นี่ออกได้
แวนเอาไปให้อย่างลูก
ได้แล้วแต่แต่ว่าการเงิน
เงียงค่ะ
ยังทำไมหน้าสวยแล้วเนี่ย
หนู อยากแยงว่ามันออกหรือยัง
ออกแล้วเบิดแล้ว พี่ไม่แกล้งหรอก จริงๆ เอาอีหลี
ไหนเขาดูหน่อย
ตั้งลำใหม่
เออประกบไปเท่าไหร่แค่ใส่นมเยอะๆหน่อยลูก
เอาเทิงๆน้ำไหม
บอบอ
เอา
เอาล่ะแต่ทางล่างทางเทิงใส่อย่าง
เอา พี่เปาบอกเอาได้หลาย
กินน้ำได้บ่
ไม่เอาหลายๆใส่อีกแผ่นหนึ่งสิ
กินน้ำได้บ่
ได้
ก็บอกว่าแผ่นละบาท
เอาบืนขึ้นใส่พ่อรถเฮา
นี่แหละขึ้น
นมพี่นมพี่เปาเหรอ
นมพี่แหล่นะกินไม่ได้หรอก โอ้ยพี่
อ่ะฮะ
ค่ะ
อ่านซ้าย
หนูละสิรับเหรอหนูบ่ทันได้นอนแต่เมื่อวาน
หนูน้ำเลยล่ะ ป้าหนูขึ้นหนูยางรอกินหนู
จะนอน
หนูไปนอนข้าวเดียวมีแต่คนมานั่งแนม
บ่ฉันขึ้นบ่ไหวอีหลีตั้งแต่ฉันสิขึ้นแล้วฉันใส่หัวแล้วเด้
หนูลุกขึ้นมาหนูก็แล่นเข้าห้องน้ำบัดนี้
มาเลยฉันเลยโอ้ยบ่ไหวอีหลีขอดึงหัวออก
มาราธอนหนูออกกำลังกายเมื่อคืนแล่นแต่พุ่นฮอดพี่
อืม
พี่แบม
เดี๋ยวเอื้อยเฮ็ดเอง
เอาเขาเฮ็ดให้แล้วก็กินหมดละ
อันนี้เดี๋ยวหนูกินเอง
บ่หนูสิกินอันเดียว
อู้
ตำบักหุ่งนี้
เนาะแล้วบ่ตามมาหัวหมดเลย
ให้ผมตำให้กินไหม
เจ้าจะเป็นเจ็บคอแต่สั่น
อืมเอาพวกหนูก็อาบนั่นแหละพวกเราก็ต้อง ถ้าพวกหนูมีที่อาบก็อาบอาบงั้นแหละเพราะอาบเหมือนกัน
เห็นไหมวันเนี้ย ใส่ลายดอกทั้งวงเลย
บ้านเอิ้น
ขอบ ขอบคุณพี่บียอนนะครับ แล้วก็แม่ละไม้ด้วยนะครับ
ตอนเต้ยลาเนาะ
ที่เหมาเสื้อของเปาให้น้องๆแดนเซอร์ได้ใส่กันทั้งทีมเลย
บ้านหนูบ่วื้อเลยค่ะมื้อนี้ บ้านหนูไม่วื้อนะ ติดแต่ติดแอร์ไว้แล้ว
โอเค
แอร์
กาลาแกกี
แอร์กี
อย่างพรุ่งนี้ครูเอถ้าสมมุติว่าครูไก่ มื่ออื่นเรียกนายแดนเซอร์ คนใดบ่ได้ มาลงรายชื่อไว้
บ้านนี้ใส่ให้ใส่เสื้อลายดอกนี่ให้ใส่
เฮ้ยอีต่อมึงมากับกูหนึ่งตัว
อิหยังค่ะ
เออเอาไว้ใส่เพราะว่าเขาใส่อยู่แล้วล่ะ
ใส่เสื้อลายดอกแล้วก็
แมนหอสิบห้านี่
กางเกงอิหยังค่ะกางเกงใน ขึ้นห้าง
หืม
จั่งซี้บ่ค่ะ
กางเกงลาย
เสื้อลายดอกกับกางเกง
กางเกงลายเสือ
ของแอนไงแอนก็ไม่มาไอที่ลาอีแอนดิโก้
ฝากเขาให้หมดแล้ว
เออ
พี่แอนแล้วแกตัวเล็กๆไงแกต้องใส่ไซส์ S
อืม
วันนี้จะวันนี้พี่จะเลี้ยงนะคะ เย่
ค่ะ
วันนี้พี่จะฉลองอ่าโล่พระราชทานจาก
พี่เปาเลี้ยง
แคลิฟอร์เนีย พี่ปอจะเลี้ยงหมดนี่เลย
ขอบคุณมากมากๆเลยนะค
หมูกระทะ
จริงจังนะนี่เลี้ยงจริง
ะ
เนี่ยต่อต่อตลาดเลยอยากซื้ออะไรกินเลย
หมูกระทะ ไม่พี่เปาตอนเช้าเขาทำกับข้าวรอแล้ว
ว้าว
โอเคสันตอนแรกแล้วหันเนาะ
กันแรง
อุ้ยอุ้ยเปาอุ้ยอย่างนั้น
แม่ตอนแรกอยากกินอะไรโอ้ยอะไรอ่ะ ฟินดีอู้เสียดายค่ะ
หมูกระทะไหมพี่เปา
เสียดายยี่ห้อเสื้อมากเลยแม่
หมูกระทะร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
ฮะ
ได้บ่พอ
ง่ายนะติดแต่หัวค่ะ
คือมาจอดข้างที่อย่างข้างหัวแต่หัว
จะกินอะไรข้างหลังอ่ะ วันนี้พี่ปอจะเลี้ยงกินอะไร
พิซซ่า
แล้วแต่ศรัทธาเจ้าภาพเลยค่ะ
ฮะ กินยังกะกินอากาซ่า
ไม่
ทาดไข่
ฮะ
ทาดไข่
ทัดไข่
วิเคเค เค เอฟ ซี ซื้อมามันก็สิบ่แซ่บว่ะ
แล้วแต่
อันกินน่ะมันต้องกินอยู่ห้านเด้
แล้วแต่พี่เป้าเลยค่ะ
แม่กินก็คือต้องกินอยู่ร้านเลย
สบู่
กินอยู่ร้านแล้วซึ่งเราตื่นไม่ได้หรอกเธอ เพราะว่ากว่าเราจะเย้ากันตื่นก็ค่ำแต่ว่างานบ้านพี่แบมบ่ไกลนี่
สบู่
ใช่ไหม
แม่นเจ้าว่า
งั้นเรารีบตื่นไหมล่ะสักสิบโมงสิบสี่โมงเอ้ยสิบหก
บ่ายสองโมง
สิบหกโมงไม่สี่โมงก็ได้สี่โมง
บ่ายสาม
สี่โมงเหรอ
สิบ
บ่ายสามเผื่อเราจะอาบน้ำ
บ่ายสาม
อืม
อาบ
ค่ะ
บ่าย
น้ำค่อย
อืม
สองตื่นมาอาบน้ำ
มากิน
ใช่แล้วก็ไปแล้วก็ไปห้างเนาะ
บ่ายสองตื่นอาบน้ำ
กินอะไรเหรอ
หนู
กิน เค เอฟ ไง เดี๋ยวปอจะเลี้ยง
หนูหนูจะได้ไปซื้อแปรงแต่งหน้าด้วย
เออเออมีวสันต์อยู่นี่
หนูมีแปรงแต่งหน้า
มีวสันต์ไหม
มีไหมอ่ะมีแปรงพี่แบมมีไหม
มีวิซีมีทุกวัสัน
มีหรอก
บิ๊กซีนี่แหละที่ฉันไปซื้ออันนี้ ซื้อโทรศัพท์อัลต้าแม็กอัลต้าคุณ
อืมชอบ
วัสัน
อะไรนะ
วัสัน
มีเอชด้วย
เราเติมให้เขา
โอ้แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
แม่เบอร์เดิมแม่ยังไง
โอเคครับ เราไปเจอกันบ้านน้องแบมนะครับ นางบอมเตรียมไปทาแล้วมันน่ากิน
ค่ะ
โอเคครับ
มีขนมเส้นใช่ไหมกินไปบอ
บ่ฮู้